ก็สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ เช้าเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ แห่งชาตินะครับ ก็มาอยู่กับแอดมินเช่นเคยเป็นประจำครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแอดมินนะครับ ด้วยสูตรหวยยี่กี doglotto-Ai ครับ การคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ เดี๋ยวเรามาเช้าเช้ามาเราก็มาเปิดสูตรแล้วก็มาแทงตามนะครับ แล้วก็หาเงินกันได้เลยครับ สูตรหวยยี่กีครับ doglotto-Ai ครับอ่ะดูสูตรกันเลยครับ เช้านี้สูตรมายังครับ เลือกห้องแล้วก็แทงตามนะครับสำหรับแอดมินก็จะเลือกห้องนี้นะครับ ห้องที่มีแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินขึ้นพร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็เลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ แล้วก็ผิดจะไม่เกินสามรอบนะครับ ถ้าขึ้นแถบสีน้ำเงินนะครับ อ่ะดูจากสถิติครับอ่ะตรงนี้นะครับก็ยังเข้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาแทงตามเลยครับ รอบที่ สี่สิบสี่ นะครับสูตรนี้จะใช้ได้ดีกับเว็บนี้ครับ เป็นเว็บเฮียหมานะครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ เข้าแทงเลยครับ ยี่กี่เฮียหมาครับ ตอนนี้ครับ รอบที่ สี่สิบสี่ ครับอ่าอีก สามสิบ วินะครับ แทงทันไหมครับ ไปที่สองตัวบนนะครับ เลขต่ำครับ รูดหลังครับอ่าสองตัวบนครับ เลขต่ำรูดหลังนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดรูดไปเลยนะครับอ่านี่ครับใส่ราคาครับ กดยืนยันส่งโพยนะครับเลขค่อนข้างที่จะออกเร็วนะครับ นี่ครับทันนะครับ รอบที่ สี่สิบสี่ นะครับยี่กี่ตัวนี้ก็จะมีนะครับ ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสี่ รอบนะครับ ให้แทงตามกันได้เลยครับสำหรับเว็บนี้ครับสำหรับเว็บนี้ครับนี่ครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวสูตรรอนะครับ ก็เดี๋ยวรอผลหนึ่งนาทีครับ เช้าวันหยุดนะครับ ก็เปิดสูตรขึ้นมานะครับ แล้วก็แทงตามหาเงินกันนะครับ ออกไปไหนไม่ได้ก็ซื้อหวยยี่กีครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้นะครับรอบที่ สี่สิบสี่ ครับ เราก็ตามห้องนี้อยู่นะครับ สถิติก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับเช้าเช้าวันหยุดแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับมีสองตัวบนนะครับ แล้วก็มีรายงานผล สิบห้ารอบล่าสุดให้ดูนะครับ ล่าสุดก็ ศูนย์เก้า ครับนี่ครับ ก็สูตรนี้นะครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ ย้ำนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาด้วยเพื่อแทงกับเว็บนี้นะครับนี่ครับ หาเงินง่ายๆครับ สูตรหวยยี่กีนะครับ เข้าไหมครับ เดี๋ยวรอสูตรปรับนะครับ อ่ามาแล้วครับ เสียงเครดิตเข้าแล้วครับ เสียงเงินเข้าแล้วครับ เสียงถูกหวยนะครับ แบบนี้ครับ หาเงินง่ายๆกันเลยครับอ่านี่ครับสถิติมาแล้วครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ สีเขียวรูปยิ้มนี่คือเข้านะครับหนึ่ง สอง สามนี่คือไม่เข้านะครับ หากไม่เข้าก็แทงทบกันได้เลยครับ นี่ครับ หากไม่เข้าก็แทงทบนะครับนะสำหรับแอดมินก็ถูกไปแล้วครับ หาเงินง่ายๆแล้วครับนี่ครับ เข้าไปแล้วครับ สูตรก็ปรับเป็นรอบที่ สี่สิบห้า แล้วนะครับนี่ครับ ก็หาเงินง่ายๆครับด้วยสูตร เอ ไอ doglotto ครับ dooglotto-Ai ตัวนี้ครับ แอดไลน์กันเข้ามานะครับ ใครสนใจสูตรก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ช่วงเช้าๆวันหยุดนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็หาเงินนะครับ ไม่ต้องไปไหนครับ อยู่ที่บ้านแล้วกดรูดหวยยี่กี่นี้เลยครับ ด้วยสูตร เอ ไอ นะครับ สูตรหวยยี่กี่ เอ ไอ ครับ dooglotto-Ai ชื่อนี้เลยนะครับ แอดไลน์แล้วก็ทักกันเข้ามาครับ เดี๋ยวเรา มาแทงตามอีกสักหนึ่งรอบนะครับ ตามสูตรกันเลยครับ สูตรให้รอบที่ สี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ รอบที่ สี่สิบห้า ตามห้องเดิมนะครับ ส่วนห้องอื่นก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็ เดี๋ยวแอดมินก็ตามห้องเดิมก่อนนะครับ ดูแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นพร้อมกันก็เลขค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ และผิดไม่เกินสามรอบครับ สูตรให้มาครับรอบที่ สี่สิบห้า นะครับ ให้เลขสูง รูดหลังครับอ่าสูตรให้เลขสูงรูดหลังครับ ไปที่เว็บนะครับ เข้าแทงครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นยี่กี่ยามาครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ รอบที่ สี่สิบห้า ครับ นี่ครับ เวลาค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ออกผลทุกๆห้านาทีครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีกับสี่สิบวินะครับ ก็กดเข้าแทงครับ ไปที่สองตัวบนครับ ดูตัวสูตรกันอีกทีหนึ่งนะครับ เลขสูงครับ รูดหลังครับ เลขสูงรูดหลังครับ ก็ไปที่สองตัวบนครับ รูดหลังครับ เลขสูงก็กดเลยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ ก็กดรูดทันทีนะครับ ก็เลื่อนดูนะครับ ก็จ่ายนะครับ เก้าสิบสอง บาททุกตัวนะครับ ไม่มีลดไม่มีอั้นนะครับ ก็จ่ายเต็มๆครับ ใส่ราคากดยืนยันโพยนะครับ เรียบร้อยครับ รอบที่ สี่สิบห้า ครับ สำหรับเว็บนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มีโปรโมชั่นแล้วก็มีรางวัลแจ็คพอตแจกกันทุกวันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแอดมินพา ระหว่างที่รอผลนะครับ ก็มาดูรางวัลแจ็คพอตนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แจกเยอะนะครับเก้า วันนี้ก็ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ หกพัน นะครับ เกือบแสนนะครับ รางวัลแจ็คพอตนะครับ ก็สามารถเอาแต้มแล้วสะสมแต้มแล้วก็เข้ามาแทงรางวัลแจ็คพอตได้ทุกวันนะครับ ก็ถ้าถูกก็แจกกันไปเลยครับนี่ครับรางวัลแจ็คพอตนะครับสำหรับเว็บนะ ก็รางวัลแจ็คพอตนี่หนึ่งแต้มก็สะสมกันนะครับก็ได้ วันวันหนึ่งก็เกือบเป็นแสนนะครับถ้ารางวัลแจ็คพอตแตกนะครับ ก็สนใจก็สอบถามกับแอดมินทางเว็บกันได้เลยนะครับรางวัลแจ็คพอตครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสูตรกันดีกว่าครับอ่านี่ครับก็ตามกันอีกนะครับรอบนี้ครับ รอบที่สองว่าไงครับ สำหรับช่วงเช้าเช้าวันหยุดนะครับ ก็ นี่ครับมีรายงานผลสิบห้ารอบล่าสุดให้ดูด้วยนะครับ ก็ดูย้อนหลังกันได้นะครับ หากใครต้องการดูสูตรย้อนหลังนะครับดูเลขย้อนหลังครับก็ดูตรงนี้ได้เลยครับไม่ต้องไปคลิกดูที่หน้าเว็บนะครับ คลิกไปมาเสียเวลานะครับก็ดูตรงนี้ซื้อตรงนี้เลยครับซื้อตามสูตรได้เลยครับ สูตรค่อนข้างที่จะแม่นนะครับช่วงเช้าๆนี้นะครับ ก็ใครสนใจสูตรก็แอดไลน์เข้ามานะครับ มีแอดมินคอยสอนนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ คอยให้สอนแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัวสูตรครับ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดก็แจกฟรีนะครับ หาเงินกันที่บ้านเลยครับ รอผลอีกหนึ่งนาทีครับมายังครับ ก็ตามห้องนี้นะครับ เข้าไหมครับรอบนี้ อ่ะมาแล้วครับถูกอีกแล้วครับ ไม่ต้องฟังอะไรมากครับฟังเสียงเครดิตเข้าแล้วก็เงินเข้าครับปรับไปแล้วครับนี่ครับ หนึ่งสองสามครับเข้าติดติดมาแล้วครับ แอดมินก็บวกไปแล้วนะครับ ฟังเฉพาะเสียงเครดิตเข้าครับอ่ามาดูกันครับอ่า โหยนะครับ นี่ครับสองรอบติดไปแล้วนะครับรอบที่สี่สิบห้านะครับนี่ครับ ก็บวกเงินแล้วครับเช้าเช้าก็หาเงินง่ายๆครับโดยสูตรหวยยี่กี เอ ไอ นะครับ dooglotto-Ai ครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้ดีกับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้ครับใครที่ต้องการจะเล่นเว็บเดียวกันกับแอดมินก็ทักไลน์กันเข้ามานะครับ สำหรับเว็บนี้ครับเราก็เอาสูตรมาเจาะกับเว็บนี้ได้เลยนะครับเอาสูตรมาหาเงินกับเว็บนี้ครับหาเงินง่ายๆครับ นี่ครับ ก็เข้ากันยาวๆนะครับเรียงๆครับ ก็ ทักไลน์กันเข้ามานะครับนี่ครับ เป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ เอ ไอ ครับ สำหรับแอดมินก็บวกไปแล้วนะครับก็ขอลากันก่อนเลยนะครับช่วงเช้าๆครับหาเงินที่บ้านครับไปไหนไม่ได้นะครับก็เปิดสูตรขึ้นมาแล้วก็ ซื้อตามกันได้เลยครับหาเงินนะครับนี่ครับ หากใครสนใจสูตรนะครับก็ แอดไลน์กันเข้ามานะครับ แอด doglotto-Ai ครับนี่ครับ สอนฟรีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็แจกฟรีครับหาเงินช่วงโควิดกันครับ ซื้อหวยยี่กี่ให้ถูกทุกวันครับรวยๆครับด้วยสูตรหวยยี่กี่นะครับ dooglotto-Ai ครับก็แอดไลน์เข้ามานะครับแอดมินรอ ให้คำแนะนำแล้วก็รอสอนอยู่นะครับ หาเงินใช้ด้วยกันนะครับช่วงนี้ครับ ก็ ทักไลน์กันเข้ามานะครับ แอด doglotto-Ai ครับขอให้ทุกคนรวยๆครับโชคดีด้วยสูตรหวย เอ ไอ นะครับ แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็จะไปกดถอนเงินนะครับ ก็ ไปใช้ในวันหยุดกันครับวันนี้ก็ขอทุกคนโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ